สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ สอง วิธีการต่อสายใช้งานตู้ Consumer Unit DIN Type แบรนด์ Zeberg ในรุ่น ZXR ที่มี Main Breaker RCBO และการทดสอบกระแสไฟฟ้ารั่วไหลให้กับเพื่อนๆครับ ตู้ Consumer Unit DIN Type แบรนด์ Zeberg ในรุ่น ZXR ศูนย์หก นะครับ ก็จะเป็นตู้ Consumer ที่มี Main Breaker ของตู้เป็นเบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO ครับ ซึ่งจะป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อยครับ เมื่อขันน็อตทั้งสองข้างนะครับและเปิดฝาตู้ออกมา ตัวตู้ก็จะประกอบไปด้วย main breaker RCBO ถัดมาก็จะเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อย และที่ด้านบนของตู้นะครับก็จะเป็น ground bar และ neutral bar ครับ เนื่องจากทางผู้ผลิตนะครับจะติดตั้งสาย neutral ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ไปยัง neutral bar มาให้แล้วครับ ดังนั้นการต่อสายแบบวิธีที่ หนึ่ง นะครับเราก็จะต่อสายไลน์และสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้า เข้าที่ขั้วด้านล่างของเบรกเกอร์ RCBO ครับ และต่อสายไลน์และสาย neutral ทางด้านไฟออกนะครับจากขั้วทางด้านบนของเบรกเกอร์ RCBO ครับ การเดินสายเมนไฟฟ้านะครับเริ่มจากสายไลน์แล้วก็จะเดินสายจากมิเตอร์ไฟฟ้า มายังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าที่ขั้วด้านล่างขวาของเบรกเกอร์ RCBO ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ busbar เชื่อมต่อไฟจากขั้ว L ทางด้านไฟออก จากขั้วด้านบนขวาของเบรกเกอร์ RCBO ไปยังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวที่ขั้วด้านบนของเบรกเกอร์ครับ หลังจากนั้นก็จะขันน็อตทุกตัวให้แน่นนะครับ ส่วนสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับเราก็จะเดินสายมายัง ground bar ก่อนนะครับ และเดินสาย neutral จาก ground bar นะครับมายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าที่ขั้วด้านล่างซ้ายของเบรกเกอร์ RCBO ครับ ส่วนสาย neutral นะครับทางผู้ผลิตก็จะติดตั้งสาย neutral จากขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ที่ขั้วบนซ้ายไปยัง neutral bar มาให้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายต่อหลักดินจาก ground bar ที่ตู้ไปยังแท่งหลักดินครับ ส่วนการต่อสายวงจรย่อยออกไปใช้งานนะครับเราก็จะต่อสายลายจากขั้ว L ทางด้านไฟออกที่ด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อยครับและต่อสาย neutral นะครับจาก neutral bar ที่ตู้และสาย ground จาก ground bar ที่ตู้ออกไปใช้งานครับ เพื่อนๆมาลองชมตัวอย่างการทดสอบกระแสไฟฟ้ารั่วของเบรกเกอร์ RCBO จากการต่อสายแบบที่ หนึ่ง กันสักเล็กน้อยนะครับ โดยเริ่มจากการกดปุ่ม Test อาร์ ซี ดี ที่เบรกเกอร์ครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกดปุ่ม Test อาร์ ซี ดี ที่เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ก็จะทริปแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ทำงานปกติครับ ต่อไปนะครับผมจะจำลองกระแสไฟฟ้ารั่วจากวงจรย่อยวงจรหนึ่งภายในตู้ครับ โดยจะใช้เครื่อง Test อาร์ ซี ดี ตัวนี้นะครับเพื่อเช็คดูว่าเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าวงจรนี้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลหายไปจากวงจรเบรกเกอร์ RCBO จะทริปเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกหรือไม่ครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวงจรใดวงจรหนึ่งนะครับเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเกินค่าของ RCBO เบรกเกอร์ RCBO ก็จะทริปครับ แต่เนื่องจากสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของเบรกเกอร์ RCBO นะครับก็จะกำหนดให้ขั้วหมายเลขหนึ่งนั้นเป็นขั้ว L ทางด้านไฟเข้าและขั้วในหมายเลขสองคือขั้ว L ทางด้านไฟออกดังนั้นนะครับการต่อสายแบบที่สองเราก็จะต่อสายตามสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของเบรกเกอร์ RCBO ครับ โดยการต่อสายแบบวิธีที่สองนะครับเราก็จะต่อสายไลน์และสาย neutral ทางด้านไฟเข้าเข้าที่ขั้วด้านบนของเบรกเกอร์ครับและต่อสายทางด้านไฟออกนะครับจากขั้วด้านล่างของเบรกเกอร์ RCBO ครับโดยผมจะปลดสาย neutral ที่ติดมากับตู้ออกนะครับและจะเดินสายวงจรใหม่ครับ โดยสายไลน์ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับเราก็จะต่อสายมายังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าเข้าที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งของเบรกเกอร์ RCBO ครับ ที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ในขั้วในหมายเลขสองนะครับเราก็จะใช้ busbar link ที่ตัดเว้นช่องว่างตรงขั้ว neutral ออกครับ เพื่อเชื่อมต่อไฟนะครับจากขั้ว L ในหมายเลขสองของเบรกเกอร์ RCBO ไปยังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวที่ขั้วด้านล่างของเบรกเกอร์ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะขันน็อตทุกตัวให้แน่นครับ ส่วนสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับเราก็จะเดินสายมายัง ground bar ก่อนนะครับ และเดินสาย neutral จาก ground bar นะครับมายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าที่ขั้วด้านบนขวาของเบรกเกอร์ RCBO ครับ และเดินสาย neutral จากขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ที่ขั้วด้านล่างขวานะครับไปยัง neutral bar ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายต่อหลักดินจาก ground bar ที่ตู้ไปยังแท่งหลักดินครับ เพื่อนๆมาลองชมตัวอย่างการทดสอบกระแสไฟฟ้ารั่วของเบรกเกอร์ RCBO จากการต่อสายแบบที่ สอง กันสักเล็กน้อยนะครับ โดยเริ่มจากการกดปุ่ม Test อาร์ ซี ดี ที่เบรกเกอร์ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกดปุ่ม Test อาร์ ซี ดี ที่เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ก็จะทริปแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ทำงานปกติครับ ต่อไปนะครับผมก็จะจำลองกระแสไฟฟ้ารั่วจากวงจรย่อยวงจรหนึ่งภายในตู้ โดยใช้เครื่อง Test อาร์ ซี ดี เพื่อเช็คดูว่าเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าวงจรนี้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลหายไปจากวงจรเบรกเกอร์ RCBO จะทริปเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกหรือไม่ครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวงจรใดวงจรหนึ่งนะครับเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเกินค่าของเบรกเกอร์ RCBO เบรกเกอร์ RCBO ก็จะทริปครับ จากการทดสอบกระแสไฟฟ้ารั่วจากวิธีการเดินสายทั้งสองแบบนะครับ main เบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดการทำงานเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลเกินค่าของเบรกเกอร์ RCBO ครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการเตรียมสายเมนไฟฟ้าสำหรับมิเตอร์ไฟฟ้าในระบบ หนึ่ง เฟส สอง สาย ขนาด สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า แอมป์ เพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ครับ และหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.